คำรณพารวยด้วยเกษตร
คำรณมาแล้ว มาแล้วมาแล้วคำรณ คำรณ คำรณมาแล้ว เสียงเจ้ามาแล้วคำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลง
ตอนเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในงานประกวดวัวงามแห่งชาติของสปป.ลาวที่นครหลวงเวียงจันทน์นะ <laughs> จะบอกให้
โอ้เวียงจันทน์แดนนี้ฉันเคยได้ไป โอ้เวียงวิไล แดนที่ฉันนั้นเคยได้พักเจอคนรักก็ที่เวียงราตรี โอ้เวียงจันทน์คืนนั้นเดือนหงายแจ่มฟ้า
งานประกวดวัวงามแห่งชาติของสปป.ลาวที่นครหลวงเวียงจันทน์ ทำไมถึงต้องนำขบวนด้วยควายคำตอบคือควายตัวนี้เป็นควายไทยมีนามว่าเจ้าเบิ้มพันล้านเป็นของผู้ช่วยปศุสัตว์จังหวัดมหาสารคามราคาเบื้องต้นที่ตั้งไว้คือห้าล้านบาทและชนะเลิศระดับแกรนด์แชมป์ของไทยปีนี้ณวันนี้ถือว่ามันมีบุญที่ได้ออกเดินทางนอกประเทศครั้งแรกมาโชว์ท่วงทีที่สง่างามให้พี่น้องสปป.ลาวได้ชมกัน ควายไทยยักษ์น้ำหนักตัวตันกว่าเลี้ยงได้ไงกินอะไรพี่น้องสปป.ลาวสนใจไถ่ถามก็ถือว่าวันนี้เป็น บุญนะครับของไอ้เบิ้มพันล้านแกรนด์แชมป์เมืองไทยปีห้าแปดเนาะ
ปีห้าสิบเก้าครับ
ปีห้าเก้านะครับเบิ้มพันล้านของเราเนี่ยหรือเบิ้มราคาห้าล้านค่าตัวของเขานะครับได้มีโอกาสมา เยือนสปป.ลาวที่นครหลวง นครหลวงเวียงจันทน์ นะครับให้พี่น้อง สปป.ลาวได้ดูด้วยนะครับว่าโอกาสที่เราเราเลี้ยงเก่งอยู่แล้ววัวควายแต่จะเลี้ยงยังไงให้มันยักษ์ขนาดเนี้ย นะครับ ให้มันไม่เหยียบหน้าเราได้เนี่ย <laughs> นะ มีโอกาสเราจะทำได้ไหมครับนะทำได้ไหม
ทำได
ทำได้ถ้าจะทำนะครับ
้
ก็มาดูวิธีการเลี้ยงอาสอนหรือบอกอ่ะมาอยู่ในสอนเราบอกวิธีการเลี้ยงให้กับพี่น้องเราหน่อย
สำหรับวิธีการที่จะเลี้ยงควายให้อ้วนนะครับคือควายต้องกินหญ้าเพราะฉะนั้นหญ้าต้องมีคุณภาพ คุณภาพดีไหมหญ้าต้องมีคุณภาพที่ดีและกินได้เพียงพออ้วนแน่นอนครับ
อ่า อ่าอ้วนยังมีคุณภาพไม่ใช่อ้วนแล้วอกตันแล้วก็ตายไม่ใช่นะ
ครับ
<laughs> ไม่ใช่อ้วนอย่างผมงี้ <laughs> เฮ้ มันสง่างามมากนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่เราสามารถไปประกวดล่ารางวัลได้เลยถ้าเราทำได้ทำได้บอ <laughs> ง่ายแท้ไม่ใช่ยากแท้อย่างถึงนะครับ พี่น้องสปปลาวของเราทำได้อย่างเงี้ย ขี้ประติ๋วขี้ผงเนาะ เราอาจจะอ้วนสองเท่า เนาะแล้วคนไทยจะต้องมาดูว่าท่านเลี้ยงกันยังไง อาจจะพาลุยน้ำโขงพาว่ายแข็งแรงดีบอ หันไปทางนู้นครับเราจะเจอวัวอเมริกันบาร์มันใช่ไหม
ครับ
นั่นเหมือนกันนะนั่นก็แบบได้แชมป์อะไรมาครับสี่ ตองสี่นะ เอส เค นะคืออะไรฮะแชมป์อะไรฮะ
ตรงนี้ได้ไอแชมป์ในเมืองไทยในรุ่นของไอ
อ่า
reserve นะครับ
อ๋อ ท่านเอามือไปลูบๆคลำๆได้เลยฮะอ่าไปเอามือไปลูบคลำๆได้อ่าสัมผัสสัมผัสช่วยกันเกาๆ <laughs>
วันนี้สนุกจริงนะที่เราได้มาเมืองลาว ทุกอย่างสุขสกาววับแววแพรวพราวเหลือใจ เชิญเลยพี่น้อง ขอร้องมาลาวกันไง แล้วเราจะรักเมืองไทยหากได้ไปเมืองลาว
ลอนอและนี่คอวอคือว่าไทยเรานำหน้าเขาสุดในอาเซียนด้านปศุสัตว์แต่เราก็ถนัดที่จะพาเพื่อนบ้านเดินไปพร้อมๆกันเด้อ <laughs> ซีบอกให้
ปอแชะ
โดนใจ
ปอแชะปอแชะ
โดนใจโดนใจ
เป็นกสิกรบางอ่อนอย่าเปลี่ยนใจ พี่มีรักภักดีไว้ให้ถึงตายก็ไม่เปลี่ยนแปลง
คำรณหว่างหวังศรีพารวยด้วยการเลี้ยงปศุสัตว์เอาเลยถ้าเจนจัดเพราะโคกระบือจะพาเรารวยที่สปปลาว